สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง X KILLERZ นะครับ ผมจะมารีวิวไฮโยเจลลี่ของพี่อู๋จุนนะครับ ห่อละ25 บาทเนี่ย กินไปแล้วบางส่วนอร่อยมาก รสองุ่นเขียวนะครับ มันกลม อร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้รสน่าจะบลูเบอร์รี่นะครับหรือโค้ก อร่อยหวานอันนี้หวานมาก อร่อย อีกรสนึง องุ่นเขียวอีกแล้ว ไม่เจออันอื่นเลยเจอแต่องุ่นเขียวเยอะมาก นี่อันเมื่อกี้โค้กอันนี้บลูเบอร์รี่แท้ๆนะครับ มันจะติดกันแบบนี้ครับ อร่อย อันนี้หวานเปรี้ยวๆแต่เปรี้ยวน้อยกว่าไอ้องุ่นเขียว คุ้มมากว่าแบบห่อละ25 บาทอะ ได้เยอะด้วย ส่งประมาณ 2-3 วันนะครับ นี่ครับโค้ก อร่อยมากบลูเบอร์รี่นะครับ องุ่นเขียว คิวหนึ่งบ้านทุกคน ไฮโยเจลลี่ครับ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ ติดตามด้วยนะ